เปรียบเทียบระหว่าง Sculptra และ Radiesse อันไหนสร้างคอลลาเจนได้มากกว่า อันไหนสร้างอิลาสตินได้มากกว่า อันไหนให้ผลที่ดีกว่า มาฟังจบในคลิปเดียว ยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ ซึ่ง Radiesse และ Sculptra อย่างที่ทราบทั้งสองตัวเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน แต่ยังไม่เคยมี paper ไหนหรือรายงานไหนเนี่ยทำการศึกษาเทียบกันในคนคนเดียวกันเลย เทียบว่าคอลลาเจนกับอิลาสตินอันไหนที่มากกว่า อันนี้จะมีรายงานแรกนะครับ มาทำเทียบกันในคนคนเดียวกัน อันนี้เป็น study ศึกษานะครับ ลงใน JCD มีหมอหลาย ๆ คนตามช่องนี้ด้วยอยู่นะครับ ก็สามารถไปตามดูได้ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบในคนคนเดียวกัน แต่เขาทำศึกษาแค่ 5 คนนะครับ เป็นผู้หญิงผิวขาว แล้วก็ทำการศึกษาโดยการข้างซ้ายแขนข้างซ้ายนะฮะที่มีความหย่อนคล้อย ฉีด Sculptra ซึ่งเป็นสาร PLLA และข้างขวา ฉีด Radiesse นะซึ่งเป็นสารแคลเซียมนะครับ แล้วมาดูเทียบกันเทียบอะไรบ้าง เทียบว่าอะไรเห็นผลเร็วเห็นผลช้า อะไรเห็นผลที่ดีกว่ากัน และการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน อันไหนสร้างได้มากกว่า มาดูกันเลย อันดับแรกดูผลชิ้นเนื้อก่อน Sculptra กระตุ้นให้เกิดเซลล์อักเสบบริเวณที่เราฉีด อันนี้ตรงไปตรงมาเพราะว่าสาร PLLA ของ Sculptra จะระหว่างผลกระตุ้นให้เกิดการอักเสบและการอักเสบนี้จะไปกระตุ้นให้เซลล์สร้างคอลลาเจนเข้ามา แต่ตัว Radiesse ที่ฉีดเข้าไปก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดการอักเสบนะ เกิดการอักเสบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วระหว่างผลของ Radiesse เนี่ย ฉีดแล้วหวังผลให้ตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัวโครงให้ตัวคอลลาเจนเราเข้ามา ต่อไปมาดูผลบ้างว่าเห็นผลเร็วผลช้า พบว่า 3 ใน 5 เคสบอกว่า Radiesse เห็นผลเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีด อันนี้ตรงไปตรงมาเหมือนกัน เพราะ Radiesse ยังเป็นสารแคลเซียมระหว่างผลจาก volume ที่เข้าไปเลยทันที ส่วน Sculptra จะเห็นผลช้ากว่า โดยรายงานว่าจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งที่ 2 จะไม่เหมือน Radiesse ซึ่ง Sculptra จริงๆแล้วระหว่างผลให้ก่อให้เกิดการอักเสบก่อนแล้วกระตุ้นคอลลาเจน ดังนั้นผลจะช้ากว่า Radiesse หลังจบการศึกษามี 3 ใน 5 เคสบอกว่าแขนข้างนี้คือข้างที่ฉีด Sculptra เห็นผลแขนที่เล็กและกระชับกว่า ข้างนี้คือข้างที่ฉีด Radiesse แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูด้วยนะฮะจะเห็นว่าจริงๆแล้วแขนข้างซ้ายของเคสนี้ยกตัวอย่างตอนแรกเนี่ยก็เล็กกว่าแขนข้างขวาตั้งแต่แรกแล้ว มาถึงจุดสุดท้ายประเด็นสำคัญที่คนสงสัยว่า Radiesse กับ Sculptra อันไหนกระตุ้นคอลลาเจนอันไหนกระตุ้นอิลาสตินได้มากกว่ากัน อันนี้มีคำตอบ อันนี้อ้างอิงอยู่บนพื้นฐานคือใช้ Radiesse 2 หลอด Sculptra เทียบกับ Sculptra 1 ขวดแขนคนละข้างกัน พบว่า Radiesse สร้างคอลลาเจนให้คอลลาเจนที่มากกว่า Sculptra นิดหน่อย แต่ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ และ Radiesse สร้างอิลาสตินได้มากกว่า Sculptra ประมาณ 3 เท่าครึ่งนะฮะบนพื้นฐาน 2 หลอดของ Radiesse เทียบกับ Sculptra 1 ขวด หลังจากฟังข้อมูลแล้ว อยากจะฉีดอะไรมากกว่าครับ Radiesse หรือ Sculptra และใครเคยมีประสบการณ์ฉีดตัวไหน ให้ผลอย่างไร คอมเมนต์บอกกันมาครับ